การเผชิญหน้ากับความกลัวอาจง่ายกว่าการต่อสู้กับปีศาจในใจของตัวเอง เรื่องราวของนักโทษขี้หงุดหงิดที่เป็นคนโมโหง่าย และหัวร้อนได้ทุกเวลาเพราะมีปัญหาเกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์ของตัวเองเออไม่ต้องสะกิดเพราะเครื่องพี่ติดตลอด ทางการก็เลยส่งให้พ่อหนุ่มหัวร้อนมาเป็นพี่เลี้ยงม้า ซึ่งเป็นม้าป่าที่ยังไม่ได้ฝึกและขี้หงุดหงิดไม่ต่างอะไรกับพ่อหนุ่มคนนี้ นั่นก็เพื่อเป็นการบำบัดเผื่อว่าอะไรอะไรจะดีขึ้นเออบำบัดนักโทษด้วยม้า ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยทีนี้ และเรื่องราวของพ่อหนุ่มหัวร้อนกับม้าขี้หงุดหงิดจะเป็นจังไดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอม้าป่าแสนพยศ
ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาคำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดีย หรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนัง ไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
Tiger Premium บริการ YouTube Premium ของแท้ ไม่ว่าจะดู YouTube หรือฟังเพลงใน YouTube Music ก็ไม่มีโฆษณามาคั่น ให้จุกจิกกระดองใจ และไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ก็ใช้งานได้ทั้งหมด จ่ายแค่เดือนละ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น แถมการสมัครก็แสนจะง่ายดาย เพียงแค่จิ้มเข้าไปที่ลิงก์คอมเมนต์ด้านล่าง สแกน คิว อาร์ Code หรือถ้าชอบแอดไลน์ก็แอดไปที่ แอท ไทเกอร์ช็อป เรื่องราวเริ่มขึ้นที่นักโทษคนนี้ เขามีชื่อว่าโรมัน เรียกสั้นๆว่าบักโรมัน เขาเป็นนักโทษในคดีกระตืบเมียทำให้คุณเมียได้รับบาดเจ็บสาหัส และกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งสาเหตุการกระตืบก็มาจากการที่คุณเมียไปเจอกับแป้งของบักโรมัน ที่มันแอบเอามาเล่นคนเดียว คุณเมียก็เลยเอาไปทิ้งในชักโครกทำให้บักโรมันที่เป็นคนอารมณ์ร้อนทนไม่ไหว มันก็เลยกระตืบเมียซะอย่างนั้นเออของดีๆมึงเอาไปทิ้งทำไม และจากเหตุการณ์ในวันนั้นก็ทำให้บักโรมันคนขี้หงุดหงิดถูกจองจำมานานถึง สิบสอง ปี โดยที่หนังก็ไม่ได้บอกว่ามันถูกตัดสินให้ติดทั้งหมดกี่ปี และในตอนนี้บักโรมันก็มาพูดคุยกับนักจิตวิทยา เพื่อจะเช็คดูว่าบักโรมันหน้าเมินมันพร้อมที่จะกลับไปใช้ชีวิตแบบคนปกติได้ยัง แต่ไม่ว่าเจ๊คนนี้จะถามอะไร บักโรมันก็ไม่หือไม่อือและไม่ตอบคำถามอะไรทั้งนั้น นั่นก็เพราะว่ามันไม่อยากจะพ้นโทษ และต้องไปใช้ชีวิตเหมือนกับคนทั่วไป เพราะปัญหาในเรื่องของอารมณ์ที่ไม่มีทีท่าว่าจะลดลง และมันก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนเดิม เออถ้าปล่อยออกไปกูก็พร้อมจะก่อคดีใหม่ เจ๊คนนี้ที่ตอนแรกก็ดีๆ แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะหงุดหงิดเพราะพูดมาตั้งนาน บักโรมันก็ทำเป็นหูทวนลม เธอก็เลยตัดสินใจส่งบักโรมันไปยังเรือนจำที่เนวาดาเพื่อจะให้บักโรมันได้ออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง เผื่อว่ากิจกรรมครั้งนี้จะทำให้อาการหัวร้อนของบักโรมันดีขึ้น เวลาต่อมาบักโรมันก็มาอยู่ในห้องขังใหม่กับเพื่อนนักโทษที่ชื่อว่าแดน แต่บักแดนก็ไม่ต่างอะไรกับบักโรมันที่ไม่ชอบพูดชอบจาทำให้สองตัวนี้ต้องอยู่กันแบบเงียบๆเพราะต่างคนก็ต่างไม่พูดเออใช้ชีวิตเหมือนกับคนใบ้วันต่อมาบักโรมันก็ถูกส่งให้มันทำงานที่ฟาร์มม้าเพราะเป็นกิจกรรมหลักของเรือนจำแห่งนี้ก็คือการเอาม้าป่าสายพันธุ์มัสแตงมาฝึกให้เชื่อง และก็ให้คนมาประมูล เพื่อที่เรือนจำจะได้มีรายได้ และมันก็เหมือนจะส่งผลดีกับม้าป่าเพราะตอนนี้ที่อยู่ทางธรรมชาติของพวกมันถูกมนุษย์บีบให้แคบลงจากความเจริญที่ลุกล้ำเข้ามา ซึ่งมันก็สวนทางกับจำนวนม้าที่เพิ่มขึ้นเเรื่อยๆแถมการให้นักโทษพวกนี้ดูแลม้าป่ามันก็เหมือนจะเป็นการบำบัดและขัดเกลาความก้าวร้าวเพราะนักโทษที่ถูกส่งมาที่นี่ล้วนแล้วแต่เป็นพวกที่ดื้อด้านและก็ทำผิดซ้ำๆเรียกง่ายๆว่าเลวแบบเข้าเส้นและหน้าที่แรกที่บักโรมันจะต้องทำก็คือการตักอุนจิม้าไปทิ้งเพราะในแต่ละวันม้าพวกนี้จะแดกหญ้าวันละสามกิโลก็เลยหย่อนกับระเบิดออกมาวันละไม่ต่ำกว่าตัวละสามกิโลเช่นกันเออแดกเยอะก็ขี้เยอะและในขณะที่บักโรมันกำลังเพลิดเพลินกับการจ้วงอุนจิมันก็ได้ยินเสียงดังโป้งปังโป้งปังในกระต๊อบหลังนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่ในกระต๊อบมันคืออะไรกันแน่เออใครมันจะไปรู้วะและพอถึงวันต่อมาบักโรมันก็มาทำหน้าที่จ้วงอุนจิเช่นเคยแต่ก็เหมือนเดิมนะครับเสียงโป้งปังโป้งปังกระดังมาจากกระต๊อบหลังเดิมอีกแล้วบักโรมันที่เป็นคนมีความอดทนต่ำก็เลยตัดสินใจเดินเข้ามาดูจนได้เห็นว่าไอตัวที่ทำเสียงดังปังปังโป้งโป้งมันก็คือเจ้ามาป่าน้ำเหมินที่พยศจนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพราะมันดีดเกินไปเออของมันดีก็เลยต้องดีดบักโรมันที่ไม่รู้อีโนอีเนก็เลยทำท่าจะเข้ามาหาเจ้ามาตัวนี้เพื่อจะดูว่ามันเป็นอะไรทำไมถึงทำเสียงดังไม่หยุดแต่ก็ยังไม่ทันได้ดูจู่ๆตาแก่คนนี้ก็โผล่มาและด่าบักโรมันเป็นชุดเป็นชุดเพราะเจ้ามาตัวนี้มันโคตรจะดีดและอาจจะกระตืบบักโรมันจนตายได้ซึ่งตาแก่คนนี้ก็เป็นหัวหน้าโครงการการฝึกม้าของเรือนจำเขามีชื่อว่าไมค์เออเป็นยังไงชื่อกูน่ารักไหมแต่บักโรมันที่โดนด่ามันก็ไม่หือไม่อือและเดินกลับไปทำหน้าที่จ้วงอุนจิเหมือนเดิมเวลาต่อมาลูกสาวของบักโรมันก็มาเยี่ยมที่เรือนจำหลังจากที่ไม่ได้เจอได้เจอป้าป๊ามาหลายปีเพราะป้าป๊าหน้าเมินกระตืบแม่ตั้งแต่เธอยังตีนเท่าฝาหอยแต่ตอนนี้อ่อยเท่าฝาตีนก็เลยแวะมาเยี่ยมป้าป๊าสักหน่อยเออไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยน้องมีชื่อว่าโรธาแต่บักโรมันคุณพ่อสุดเลวก็ไม่ได้รู้สึกดีใจที่ลูกสาวมาหาเพราะมันไม่อยากจะให้ลูกสาวต้องมาเห็นมันในสภาพที่ทุเรศทุรังแบบนี้แต่น้องโรธาก็บอกว่าที่มาหาป้าป๊าก็ไม่ได้มาเพราะคิดถึงแต่อยากจะให้ป้าป๊าเซ็นเอกสารให้นิดนึงเออถ้าไม่จำเป็นกูไม่มาหามึงหรอกอ้าวอะไรวะวันต่อมาบักโรมันก็มาทำงานที่ฟาร์มม้าเหมือนเดิมแต่วันนี้ก็ไม่เหมือนเดิมเพราะตาแก่ก็อยากจะทดสอบบักโรมันที่วันๆเอาแต่จ้วงอุนจิม้าจนกลายเป็นหน้าที่หลักไปซะแล้วเออวันไหนไม่ได้จ้วงกูเริ่มจะนอนไม่หลับและวิธีทดสอบก็คือการที่บักโรมันจะต้องเข้าไปอยู่กับม้าในคอกฝึกและทำตามคำแนะนำของเพื่อนนักโทษที่ชื่อเฮนรี่นั่นแหละครับบักโรมันที่ตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยฝึกม้ามาก่อนแถมเจ้าม้าตัวนี้ก็คือม้าที่ทำเสียงดังปงปังปงปังและก็ยังไม่มีใครฝึกมันให้เชื่องได้เอาละให้กูมาฝึกเนี่ยนะมึงบ้าหรือเปล่าวะแต่ถึงจะม้าตัวนี้มันจะดีดแค่ไหนมันก็รู้สึกกลัวมนุษย์เหมือนกันซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับบักโรมันที่กลัวเจ้าม้าตัวนี้เหมือนกันทำให้สองตัวนี้ต้องเผชิญหน้ากันแบบเก้ๆกังๆเพราะต่างฝ่ายต่างก็มาขึ้นครูพร้อมกันเออความจริงอยากจะขึ้นครูแต่หนูได้ขึ้นม้าหลายวันผ่านไปน้องโรธาก็มาหาป๊าป๊าอีกรอบนั่นก็เพราะว่ารอบที่แล้วบักโรมันยังเซ็นเอกสารไม่ครบทำให้บักโรมันหงุดหงิดและเริ่มจะสงสัยว่าเอกสารที่ลูกสาวเอามาให้เซ็นมันคือเอกสารอะไรน้องโรธาก็เลยบอกว่ามันคือเอกสารการบรรลุนิติภาวะก็คือถ้าบักโรมันเซ็นน้องโรธาจะมีอำนาจในการที่จะขายทรัพย์สินซึ่งเป็นมรดกตกทอดของป๊าป๊าไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถหรืออะไรก็ตามที่เป็นชื่อของป๊าป๊าเพราะป๊าป๊าอยู่ในเรือนจำคงจะไม่ต้องใช้ของพวกนั้นแถมตอนนี้น้องโรธาก็กำลังท้องเพราะสแวกแกกับแฟนหนุ่มแบบตายอดตายอยากเนื่องจากอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ขนาดป๊าป๊ายังสแวกแกกับมาม้าเลยหนูจะสแวกแกบ้างไม่ได้หรือไง และในขณะที่สองพ่อลูกกำลังคุยกันจู่ๆเพื่อนนักโทษคนนี้ก็มาเสนอแพ็กเกจพิเศษว่าตอนนี้เรือนจำของเราอนุญาตให้นักโทษถ่ายรูปกับญาติพี่น้องได้เพื่อจะได้มีรูปเป็นที่ระทึกและเอาไว้เป็นเครื่องเตือนใจว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเคยติดคุกมาก่อนเออภูมิใจยิ่งกว่าจบปริญญาและพอถ่ายรูปเสร็จสองพ่อลูกสุดที่ love ก็กลับมาคุยกันอีกรอบแต่รอบนี้น้องโรธาก็ดันพูดกันแน่กันเหน่ว่าป้าปาเคยเป็นทหารที่รับใช้ชาติแต่ดันต้องมาเป็นนักโทษเพราะกระตืบมาม้ามันน่าทุเรศทุรังจริงๆป้าปาสุดที่ love ที่ได้ยินแบบนั้นก็เกิดอาการปรี๊ดแตกเพราะปกติก็หัวร้อนง่ายอยู่แล้วแต่ดันมาโดนจี้ใจดำแบบนี้ก็ยิ่งสลิงแตกเข้าไปใหญ่มันก็เลยไล่ลูกสาวให้กลับไปซะเพราะกูไม่อยากคุยกับมึงแล้วเออถ้าไม่กลับมึงโดนกูกระตืบแน่นอนแม่งขนาดลูกมึงก็ไม่เว้นจากนั้นบักโรมันที่ยังมีอาการหงุดหงิดก็มาทำงานที่ฟาร์มม้าเหมือนเดิมซึ่งตาแก่ที่ไม่รู้ว่าตอนนี้บักโรมันหน้าเมินมีอาการสลิงแตกมาก่อนก็เลยสั่งให้มันเข้าไปในคอกและฝึกม้าสายดีดเหมือนกับเมื่อวานแต่ก็ไม่เหมือนกับเมื่อวานเลยสักนิดเพราะวันนี้เจ้าม้าสายดีดก็วิ่งวนไปวนมาไม่หยุดทำให้บักโรมันที่เริ่มจะมึนหัวโดนเจ้าม้าตัวนี้วิ่งเฉี่ยวจนมันต้องหงายท้องหงายไส้และมันก็ทำให้บักโรมันที่มีอาการสลิงแตกมาก่อนต้องประสาทแดกมากกว่าเดิมมันก็เลยวิ่งเข้าไปหาเจ้าม้าตัวนี้และสาวหมัดใส่ม้าแบบไม่ยั้งนั่นก็เพื่อเป็นการเตือนว่าอย่ามาวิ่งเฉี่ยวแบบนี้กูไม่ชอบแม่งคนหาอะไรวะต่อยกับม้าซึ่งเหตุการณ์สาวหมัดใส่ม้าก็ทำให้ตาแก่ไม่พอใจและบอกว่าต่อไปนี้มึงอย่ามาให้กูเห็นหน้าอีกเป็นอันขาดเพราะตั้งแต่เกิดมากูก็ยังไม่เคยเจอใครต่อยกับม้าแบบนี้มาก่อนเออมึงมันโหดเกินไปและหลังจากนั้นบักโรมันก็ถูกขังซอยเดียวจากการที่ไปใส่เดี่ยวกับม้าซึ่งเวลามันก็ผ่านล่วงเลยไปหลายวันจนมีอยู่คืนหนึ่งจู่ๆผู้คุมก็พาบักโรมันมาที่ฟาร์มม้าเพราะตอนนี้มีพายุลูกบักควายกำลังตรงมาที่นี่ด้วยความแรงพวกเขาก็เลยต้องการคนที่เคยเลี้ยงม้ามาช่วยกันพาม้าไปหลบในที่ปลอดภัยเพราะถ้าไม่พาม้าแอบเกรงว่าม้าจะบินและม้าตัวที่บักโรมันจะต้องพาไปแอบมันก็คือเจ้าม้าหน้าเมินที่โดนบักโรมันต่อยในวันนั้นเจ้าม้าที่เห็นบักโรมันก็รู้สึกไม่ปลอดภัยยิ่งกว่าเดิมแต่ถึงกระนั้นมันก็เหมือนจะรู้ว่าถ้าไม่หนีเห็นทีว่าจะต้องตายบินแน่นอนมันก็เลยยอมมากับบักโรมันเพราะคิดว่าการชำระแค้นสิบปีก็ยังไม่สายเอาวะม้าแม่งอาฆาตวะแล้วพอเหตุการณ์พายุได้ผ่านไปตาแก่ไม้ก็ให้โอกาสบักโรมันในการเข้ามาร่วมการฝึกม้าอีกครั้งแต่ก็มีข้อแม้ว่าห้ามต่อยกับม้าตัวไหนอีกเด็ดขาดเพราะถ้าทำแบบนั้นกูจะส่งมึงไปอยู่ในโซนคนป่วยจิตเวชตลอดชีวิตเออถ้ายังไม่หายบ้ามึงจะได้ไปอยู่กับคนบ้าจริงๆซึ่งหลังจากนั้นบักโรมันคนหัวร้อนก็ต้องมาใช้ชีวิตกับเจ้าม้าสายดีดที่ตอนนี้ถูกตั้งชื่อว่ามาคัสและก็เหมือนเดิมนะครับบักมาคัสม้าจอมพยศที่ไม่ชอบขี้หน้าบักโรมันก็พยายามหันดากใส่บักโรมันทุกครั้งที่เจอหน้าเพราะมันอยากจะแก้แค้นด้วยการดีดส้นตีนใส่หน้าของบักโรมันสักสองสามทีเอาเห็นหันดากมาให้ก็นึกว่าจะให้สเวกแก๊กแม่งขนาดม้ามึงก็ไม่เว้นแต่ถึงบักมาคัสจะอยากแก้แค้นมันก็ยังมีความอดทนและเก็บความแค้นใส่ไว้ในลิ้นชักเพื่อรอเวลาที่เหมาะสมกว่านี้แม่งขนาดม้ายังรู้จักวางแผน หลายวันผ่านไปบักมาคัดม้าหัวใสก็เริ่มแผนการที่จะทำให้บักโรมันชะล่าใจด้วยการยอมเข้ามาใกล้บักโรมันและแซงทำเป็นว่ายอมสวามิภักดิ์ทั้งที่ภายในใจมันอยากจะกระตืบบักโรมันแบบสุดๆแม่งดูไปดูมากลายเป็นหนังล้างแค้นซะอย่างนั้นกูละงงจริงๆแต่การแกล้งทำความดีของบักมาคัดกระดันทำให้บักโรมันคิดได้และกลายเป็นคนใจเย็นมากขึ้นนั่นก็เพราะว่าบักโรมันเริ่มจะมีความผูกพันกับบักมาคัดซึ่งการมีปฏิสัมพันธ์กับสัตว์เลี้ยงมันก็เหมือนเป็นการขัดเกลาจิตใจที่ทำให้บักโรมันกลายเป็นคนใจเย็นรู้จักยั้งคิดรู้จักเป็นห่วงเป็นใยและเปลี่ยนให้บักโรมันกลายมาเป็นคนปกติมากขึ้นแต่ถึงทุกอย่างจะดีขึ้นมันก็ดันมีบางอย่างที่ทำให้บักโรมันต้องหงุดหงิดเพราะบักแดนเพื่อนร่วมห้องก็ดันอยากจะให้บักโรมันเพื่อน love ขนสิ่งที่ไม่ดีมาให้นั่นก็เพราะในคลังเก็บยารักษาม้ามีสารบางชนิดที่ทำให้เกิดอาการมึนๆอื่นๆซึ่งเป็นสิ่งที่นักโทษชื่นชอบเพราะอะไรที่ทำให้เมาได้มันคือสิ่งที่บักแดนต้องการแต่บักโรมันก็ไม่โอเคและบอกว่าไม่อยากจะยุ่งถ้ามึงอยากจะได้อะไรก็ไปเอาเองดิบักแดนก็เลยบอกว่าถ้ามึงไม่เอามาให้กูจะสั่งให้พรรคพวกข้างนอกจัดการลูกสาวของมึงเพราะพวกกูเยอะทำให้บักโรมันไร้ทางเลือกมันก็เลยต้องทำตามที่บักแดนสั่งเพราะกลัวว่าลูกสาวจะเป็นอันตรายเออไอ้นี่มันเหลี่ยมเยอะหลายวันผ่านไปบักโรมันน้ำเมินก็มาหัดขี่บักมาคัดมาจอมอาฆาตเพื่อจะให้บักมาคัดกลายมาเป็นม้าบ้านและสามารถเอาไปประมูลได้เหมือนกับม้าตัวอื่นซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเพราะบักมาคัดก็ยอมให้บักโรมันขี่ตามแผนการที่มันได้วางเอาไว้ว่าสักวันหนึ่งมันจะต้องล้างแค้นตอนที่บักโรมันเผลอเออมึงเผลอเมื่อไหร่กูเติมมึงคืนแน่นอนแม่งจองเวรจองกรรมจริงๆวันต่อมาน้องโรธาก็มาเยี่ยมป้าป้าอีกครั้งนั่นก็เพราะว่าบักโรมันเขียนจดหมายไปหาลูกสาวว่าป้าป้าอยากจะคุยด้วยทั้งที่ก่อนหน้านี้มันเป็นคนไล่ลูกสาวยังกับหมูกับหมาเออผีเข้าผีออกจริงๆและสิ่งที่บักโรมันอยากจะทำก็คือการสารภาพความผิดว่าที่มันต้องกระตืบเมียก็เพราะว่าแม่ของมึงทิ้งของดีแต่มันก็ทำให้น้องโรธารับบ่ได้ที่ต้องมาได้ยินอะไรแบบนี้เพราะตั้งแต่เด็กเธอต้องคอยดูแลหมาม้าที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงจนมาถึงทุกวันนี้กูก็ยังต้องดูแลอยู่เลยเออกูไม่อยากมีพ่อแบบมึงอ้าวอะไรวะหลายวันผ่านไปนักโทษสายม้าก็พาม้าทุกตัวออกมาโลดแล่นบนพื้นที่กว้างเพื่อจะให้ม้าพวกนี้ได้ผ่อนคลายก่อนที่จะถึงวันประมูลแต่ถึงทุกอย่างจะไปได้สวยจู่ๆบักเฮนรี่คนที่เคยสอนการฝึกม้าให้กับบักโรมันก็โดนบักแดนเพื่อนร่วมห้องของบักโรมันลอบกระซวกข้างหลังเพราะขัดผลประโยชน์ธุรกิจดำมืดในเรือนจำทำให้บักเฮนรี่ตายหาจากเหตุการณ์นี้ทันทีบักโรมันที่เห็นแบบนั้นก็รู้ว่าบักเฮนรี่จะต้องตายฟรีแน่นอนมันก็เลยมาแก้แค้นให้กับบักเฮนรี่ทำให้บักแดนที่ไม่ได้ตั้งตัวสลบสลายและถูกลากตัวออกไปจากห้องแบบทุเรศทุรังซะอย่างนั้นเออแค่นี้มันยังน้อยไปแต่ถึงบักโรมันจะทำแบบนี้มันก็ไม่โดนลงโทษอะไรเลยสักอย่างเพราะบักแดนมันสมควรโดนหลายวันผ่านไปก็มาถึงวันประมูลม้าที่คนมีตังมากมายรอคอยเพื่อที่ม้าป่าพวกนี้จะได้ไปทำอาชีพต่างๆตามแต่ที่คนประมูลจะเอาไปใช้ซึ่งการประมูลก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเพราะนักโทษแต่ละคนก็มาคู่ใจที่ฝึกมาเองกับมือมาเดินดอกดอกแดกแดกเพื่อให้คนพวกนี้แข่งกันประมูลแต่พอถึงตาของบักโรมันบักมาคัดหน้าเมินก็ดังเกิดอาการตื่นคนและวิ่งพุ่งแบบสเปะสปะแต่บักโรมันก็ไม่ยอมและพยายามควบคุมบักมาคัดเพื่อที่มันจะได้ไม่ต้องอับต้องอายและกลายเป็นตัวตลกและก็เพียงเวลาไม่นานบักมาคัดก็เหมือนจะดีขึ้นและสงบสติอารมณ์ได้ซะอย่างนั้นเออหนูจะเป็นเด็กดีแต่ก็สงบได้แค่แป๊บเดียว จู่ๆฮอลำนี้ก็ดันบินวิววิวผ่านมาทำให้บักมาคัสตกใจเพราะเสียงฮอวิววิวมันเหมือนกับตอนที่ม้าทุกตัวโดนต้อนและถูกจับในวันนั้นและด้วยการตกใจมันก็เหมือนจะทำให้บักมาคัสได้โอกาสที่จะแก้แค้นบักโรมันไปในตัวทำให้บักโรมันร่วงและโดนลากถลายไปกับพื้นแต่ก็ยังไม่หนำใจเพราะบักมาคัสมาอาฆาตก็วนกลับมาใช้ปากงาบหน้าของบักโรมันไปหนึ่งทีเพราะความแค้นสุดอัปยศที่บักโรมันสาวหมัดใส่ในวันนั้นเออตอนแรกกะว่าจะกระทืบแต่เปลี่ยนมาเป็นงาบหน้ากันละกันถือว่ากูสั่งสอนและจากเหตุการณ์ม้างาบหน้าก็ทำให้บักมาคัสหน้าเมินกลายเป็นม้าตัวเดียวในคอกที่ไม่มีใครกล้าประมูลเพราะกลัวโดนงาบแถมตาแกยังบอกอีกว่าการที่มึงควบคุมม้าไม่ได้ก็จะทำให้บักมาคัสต้องซวยด้วยการถูกส่งให้ไปเกิดใหม่และอาจจะกลายเป็นสเต็กลาบก้อยซอยจุแกงอ่อมต้มขมหรือเมนูอื่นๆอีกมากมายเออพูดแล้วก็น้ำลายไหลนั่นก็เพราะว่าม้าที่ฝึกไม่ได้และไม่มีใครต้องการก็จะถูกส่งไปเกิดใหม่แบบนี้ทุกตัวเออสมควรแล้วมันงาบหน้ากูแต่ถึงบักโรมันจะโดนงาบมันก็ดันไม่โกรธแค้นเหมือนกับบักมาคัสมาอาฆาตมันก็เลยตัดสินใจมาปล่อยบักมาคัสเพื่อให้เจ้าม้าหน้าเหมือนตัวนี้ไม่ถูกเอามาปิ้งย่างและได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบที่มันควรจะได้ใช้และก็ไม่รอช้าบักมาคัสมาหน้าเหมือนก็รีบจ้วงตีนแล้ววิ่งหนีออกไปจากตรงนี้ทันทีเออกูไปแล้วหลายวันผ่านไปน้องโรธาก็เขียนจดหมายมาหาป้าป๋าและบอกว่ารอบหน้าหนูจะพาหลานมาเยี่ยมเพราะเหมือนกับว่าการที่คุยในวันนั้นจะทำให้สองพ่อลูกเข้าใจกันมากขึ้นถึงแม้ว่าบักโรมันจะไม่เคยทำหน้าที่ป้าป๋าเลยก็ตามเออก็กูติดคุกแต่ก่อนที่หนังจะจบบักโรมันก็มองออกไปที่หน้าต่างและเห็นว่าตอนนี้บักมาคัดมาหน้าเหมินมายืนซุ่มอยู่ข้างนอกนั่นก็เพราะว่า location แถวนี้ไม่มีอะไรให้แดกมันก็เลยต้องหาทางกลับเข้ามาในเรือนจำนี้อีกครั้งเออถ้าจะปล่อยกูไว้แถวนี้มึงเอากูไปทำซอยจุดีกว่าแม่งรนหาที่ตายชัดๆแล้วเรื่องราวก็จบ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ